เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Golden Monkey เดสนะคุณผู้ชม วันนี้เอามาพันสองแต่ว่าเรา bet ไปสิบบาทนะคุณผู้ชม จัดมานะ ไป จะรอดหรือไม่รอดเนาะ มาดูกันนะคุณผู้ชมวายตรงนี้ทำงานว่ะนะ และเรียบร้อยครับ เก็บดาบแล้วก็เก็บเขาเรียกว่าอะไรวะ พินเหรอ มันไม่ใช่พินอะมันคืออะไรวะ <laughs> จำไม่ได้นะ น่าจะน่าจะเป็นพินนั่นแหละนะ เอ้ย โอ้โห ลิงเรียงกันอย่างนี้เหรอคุณผู้ชมนะ เอาเรื่องนะ ลิงเรียงกันขนาดนี้นะ แต่ไม่แตก เออ เอาเหอะนะ เอ้ย เข้าไปว่ะ ได้งูล่ะ โอ้โห เฮ้ย เกือบเต็มจอเนี่ย มาคุณผู้ชม ยากมากเลยนะที่จะได้ อะไรอะได้อะไรโอ้ผู้หญิง สิบสองบาทวะก็ถือว่า จ่ายก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มาดูโต๊ะจ่ายดีกว่าคุณผู้ชมนะ โอ้นี่นะ จ่ายเยอะสุดเลยเหรอ ถ้าห้าแถวพันหนึ่งนะอันนี้ก็ห้าแถวพันหนึ่งว่ะ แต่ ห้าสี่สามนะ ช่องสอง ช่องสองไม่มาเหรอหนึ่งสองไม่มาเหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อมา มาแหละ งงเมาเลยแต่ตรงนี้จ่ายเท่าลิงเลยนะคุณผู้ชม นาจา เฮ้ย นาจามีสองร่างเหรอเนี่ย ไม่ใช่นะแล้วเป็น อ่า เออ ช่างมัน <laughs> พูดไป พูดไปแล้วสับสน คุณผู้ชม จำชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชม เอ้ย โอ้ขาดตัวเดียวนะคุณผู้ชม เออ ได้อยู่นะ Snake Snake Fish นะไป เอ้ย สามตัวเลยว่ะ และจังหวะนี้ครับ ได้งูนะ เออ มาลิง พลังลิงวะนะ โอ้โห เข้าสักหน่อยก็ได้นะเข้าสักหน่อยก็ได้นะคุณผู้ชม นะ ดูมันยังไม่เข้าเลยแฮะ นะขอเทอร์โบแล้วกันนะคุณผู้ชม เออ เปิดเทอร์โบเข้าไปนะ โอ้ โอ้โห นะ ครบทุกช่องนะ โอ้โห แต่น้อยมาก จ่ายน้อยจริงนะคุณผู้ชม ไอ้ลิงนี่ไม่ชอบมาตรงกลางนะคุณผู้ชม <laughs> มากองกองกันอยู่ตรงกลางนะ ไม่เข้าใจจริงๆนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ สองอันเหรอ แตกแต่ว่าเป็นการแตกที่แบบว่าไม่เข้า scatter นะ เพราะว่ามันต้องใช้สามอันใช่ไหมถึงจะเข้านะ แต่ว่ามาสองอัน แต่ว่าจ่ายด้วย <laughs> ตลกดีนะ เออ จ่ายด้วยนะ เหมือนรางวัลปลอบใจไงไม่รู้ว่ะนะคุณผู้ชม ไปนะ โอ้โหมาหมดแล้วเหรอฟรี ได้แล้วนะตำหนักโอ้โหได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมคราวนี้นะ เออ ไปนะคุณผู้ชมเฮ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> ได้ผู้หญิงด้วยว่ะนะ ได้ผู้หญิงก็คือดีนะ มาคุณผู้ชม เฮ้ยได้อีกแล้ว เอาว่ะพลังออโต้ว่ะนะคุณผู้ชม แม่เสียดายตรงนี้ไม่แตกนะไม่งั้นแล้วก็โหจ่ายเยอะขึ้นนะ เวลากดมีเสียงฮือฮาฮือฮาด้วยนะ <laughs> มา เฮ้ย อะไรอะ big win เหรอเฮ้ย big win เฉยคุณผู้ชม โอ้ my gosh big win หน้าตาเฉยครับคุณผู้ชมครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทด้วยกันนะคุณผู้ชม โอ้โหเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะเออได้ตัวเพลงด้วยนะคุณผู้ชม มาเสียดายนะมีอยู่แค่นี้ไม่มีต่อ เฮ้ย scatter ก็มานะ มันขาดไปอันหนึ่งอะนะ scatter ก็พาเพื่อนมาด้วยนะอย่ามากันแค่สองคนดินะ เราเป็นแก๊งไม่ใช่เหรอเราเป็นกลุ่ม three man ไม่ใช่เหรอฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ยลิงมาแล้วลิงชอบมาช่องกลางมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ไป โอ้ อะไรเนี่ยพลังไหลเหรอฮะ ขอโต้สักทีแล้วกันนะ สิบรอบไปวัยรุ่น เออวัยรุ่นตั้งตัวนะวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> เอ้ยคุณผู้ชมโอ้โหลิงเต็มเลยคุณผู้ชมเอ้ย โอ้แต่มันไม่ big win ว่ะนะ ลิงเยอะขนาดนี้นะแต่ big win ไม่มาโหให้ตายเถอะนะ เออเข้ามาแล้วได้งูได้วัวด้วยนะคุณผู้ชม มา ราชาวัวคุณผู้ชม โอ้โหบ่า เออเข้าไปนะ ก็ได้อยู่นะ เข้าไปโอ้โหอะไรเนี่ยคุณผู้ชม เรียกว่า big win นะคุณผู้ชมลิงเพียบนะคุณผู้ชม ออกเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชมไม่แตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะไม่แตกก็เรียกไม่โตแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยจริงๆอันนี้มันน่าจะได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะไม่ได้เฉยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทด้วยกันนะคุณผู้ชม ไปนะไปต่อนะยังพอมีเวลานะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหได้ตัวนี้อ่ะ เออไม่เข้าฟรีแต่ว่าแตกนอกก็เอาเรื่องว่ะนะคุณผู้ชม แตกแก้วนะคุณผู้ชม เออเข้ามาเอาแก้วแตกรัวๆนะติดกันแบบว่า โอ้โหเดี๋ยวค้างไปแล้วนะคอมผมเนี่ยค้างนะ เอ้ยโอ้โหคอมกูเป็นไรวะเนี่ยฮะคุณผู้ชม แป๊บนะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห คอมค้างคอมค้าง จอดับเลยนะได้เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทโอ้ค้างไปแล้วนะตอนนี้โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่นะ ค้างเฉยนะคุณผู้ชมนะขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม แม่ คอมค้างนะครับเมื่อคู่นี้นะ โอเคกลับมาละนะค้างได้ไงวะเนี่ยฮะ โอ้ โหมาโอเคยังดีนะที่ยังแตกดีเหมือนเดิม <laughs> นึกว่าจะหายไปซะแล้วนะคุณผู้ชมมาเออสวยนะคุณผู้ชม มาต่อเนื่องนะเรื่อยๆมาเรียงๆนะหัวพาดเตียงนะไม่ใช่อะไรวะเนี่ย วันเพลงนะคุณผู้ชมเออได้ตำหนักอยู่นะคุณผู้ชม มา ไป เออเข้ามาลิงเข้ามานะคุณผู้ชมจังหวะนี้นะ เรียกว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะคุณผู้ชม มาโอ้โหเอาเย้วนะโอ้แตกดีจัดนะคุณผู้ชมโอ้โห แตกอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะเสียดาย scatter ไม่มาสามนะคุณผู้ชมนะ เออแต่มาสองก็ก็จ่ายให้ด้วยนะคุณผู้ชม กลัวเราเหงาไงนะ มาสองก็จ่ายนะ แต่มาสามจะดีกว่าเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม ไป อุ้ยสามคุณผู้ชม นะ และ free spin เข้าไปนะจัดแบบเทอร์โบนะคุณผู้ชม จัด free spin แบบเทอร์โบรางวัลทั้งหมดจะคูณสามนะคุณผู้ชม มา จัดแบบเทอร์โบคุณผู้ชมวัยรุ่นนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โหเต็ม เต็มขนาดนี้นะแล้วก็จัดคูณสามไปนะคุณผู้ชมแม่ มาอีกจัดแบบเทอร์โบอีกรอบนะคุณผู้ชมได้พินได้ตึกนะคูณสามเข้าไปนะ โอ้โหนะคุณผู้ชมมา โคตรเอาว่ะนะ เออเข้าไปนะ ได้งูเข้าไปนะคุณผู้ชมงูคูณสามเข้าไปนะ เออแล้วก็ไงต่อนะ หมดแล้วนะเอ้ยยังได้อยู่ โอเคนะคุณผู้ชมสองร้อยบาทคุณผู้ชมนะสองร้อยสี่สิบหกว่ะนะคุณผู้ชม สวยงามนะคุณผู้ชม ริงเข้าไปนะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทด้วยกันนะคุณผู้ชมและก็คลิปนี้ก็หมดเวลาพอดีด้วยสินะ เอ้ย ก็กำไรสามร้อยแปดสิบหกบาทนะถือว่าตอนแรกก็หายไปสองร้อยแล้วก็ยัง return กลับมาอีกนะคุณผู้ชม โอ้โหและ return ด้วยการแตกนอกซะด้วยนะคุณผู้ชมแตกนอกแตกแตกนอกจนกำไรอะนะแล้วก็กำไรก็พาเข้าฟรีโอ้โหสุดสุดจัดไปเลยนะคุณผู้ชมนะถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชมฝากเอาไว้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบาย